นับถอยหลัง สี่สิบ ชั่วโมงแจ้งเกิดพายุโมลาเบ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข่าวเรื่องเตือนภัยพายุลูกใหม่ก่อตัวหวั่นกระทบประเทศไทย ชื่อพายุโมลาเบ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มาแน่เข้าไทย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม ว่าที่พายุโมลาเบแจ้งเกิด สี่สิบ ชั่วโมงข้างหน้า เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัย ฝนฟ้าพายุ โพสต์รัศมีของพายุครอบคลุม สี่ ประเทศ คือเวียดนาม กัมพูชา ลาว และไทย เตือนน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุ โพสต์แบบจำลองภาพดาวเทียม หย่อมความกดอากาศต่ำ คาดการณ์ว่าจะเป็นพายุหมุนเขตร้อน รุนแรงในอีก สี่สิบ ชั่วโมงข้างหน้า จะมีชื่อพายุโมลาเบ โดยเคลื่อนตัวด้านทิศตะวันตกผ่านประเทศฟิลิปปินส์ มุ่งหน้าเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง จุดศูนย์กลางคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด ตุลาคม และคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสปป.ลาว ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า และอาจจะเคลื่อนตัวเข้าในไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรัศมีของพายุปกคลุมถึง สี่ ประเทศ คือเวียดนาม กัมพูชา ลาว และไทย จะมีฝนตกอย่างหนักสลับเบาเป็นตกแบบยาวๆ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ โดยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตประเทศไทย อาจจะเป็น depression กำลังแรง หรืออาจจะเป็นโซนร้อนระดับหนึ่ง บริเวณใกล้จุดศูนย์กลางคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี โดยรัศมีของพายุกินบริเวณกว้างมาก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างทั้งหมดอาจจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคกลางและภาคตะวันออกอาจจะได้รับอิทธิพลเล็กน้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ จากแบบจำลองและการคาดการณ์พายุลูกนี้ทรงพลังมากๆ แบบจำลองภาพเมฆดาวเทียม ชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงของพายุ ซึ่งอาจจะเป็นระดับโซนร้อน หรือเป็นไต้ฝุ่นกำลังแรง จากแบบจำลองข้อมูล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่มีการอัปเดตในช่วงเวลาที่โพสต์ ช่วงที่ขึ้นฝั่งปะทะเวียดนามแรกๆ อาจจะเป็นระดับไต้ฝุ่นโดยมีลมกระโชกแรงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เป็นเพียงการคาดการณ์จากแบบจำลอง ซึ่งคำนวณด้วยระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยใช้งานทั่วโลก สมรรถนะสูงของข้อมูล จี เอฟ เอส ของอเมริกา ย้ำ อันนี้เป็นการคาดการณ์ซึ่งเป็นข้อมูลที่ยังไม่นิ่งนะครับ เพราะจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ขอให้ติดตามข้อมูลจนกว่าพายุจะขึ้นฝั่ง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนี้จากฐานเศรษฐกิจนะครับ และนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ที่กำลังจะก่อตัวพายุใหม่เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ชื่อว่าพายุโมลาเบนะครับ และเส้นทางของพายุจะผ่านประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา ประเทศลาว และมาอ่อนกำลังที่ประเทศไทย แต่จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากทางภาคอีสานตอนล่างทั้งหมดนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ